นั่งอยู่ที่ไทยเราก็สมัครงานไปที่นิวยอร์กเราก็ได้มา intern ที่นิวยอร์ก
คือเพิ่งรู้จัก ux design ตอนที่ตอนที่มาอเมริกา ตอนนั้นน่าจะแบบเก้าเดือนอะกว่าจะได้กว่าจะได้งาน
สวัสดีค่ะก็มาพบกับช่องของ nichawong นะคะ วันนี้เล่างานให้ฟังของเรานะคะ ก็จะพามาคุยกับพี่บัวนะคะ ซึ่งเรียนสถาปัตย์เนาะเรียนออกแบบภายใน แล้วก็ย้ายสายเป็น Graphic designer ไปเรียนต่อด้าน food นะคะ แล้วก็ออกมาเป็น ux designer คือผันหลายสายมากๆเลย แล้วเรื่องราวของพี่บัวคือน่าสนใจมาก วันนี้ก็เลยเดี๋ยวพามาเล่าให้ฟังละกันนะคะ เดี๋ยวให้พี่บัวแนะนำตัวคร่าวๆก่อนค่ะ
โอเคสวัสดีค่ะ ชื่อชื่อบัวนะคะอ่าตอนนี้เป็น Product Designer <laughs> แล้วก็อยู่ที่ Salt Lake Tahoe ที่แคลิฟอร์เนีย
คือเส้นทางของพี่บัวคือแบบไม่ได้แบบอยู่ดีๆตรงมาแล้วก็แบบมาเป็น product designer หรือว่า ux designer ที่หลายๆคนรู้จักกัน คือเริ่มมาเนี่ยไปเรียน interior design ก่อน แล้วคือตอนนั้นจากตรงนั้นมันมา <laughs> ตรงนี้ได้ยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาเล่าให้ฟังกันนิดนึง
ได้ก็ค่อนข้างยาว <laughs> เพราะว่าจบมาหลายปีแล้วเหมือนกัน ก็คือเริ่มจากเรียน Interior Design ที่สถาปัตย์จุฬาใช่ไหมแล้วก็แบบโอเคเราก็เป็นคนชอบดีไซน์ชอบแบบความสวยงามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยเรียน Interior Design แต่ว่าพอประมาณแบบปีสุดท้ายก่อนจะจบแบบรู้สึกว่าการทำ Interior เป็นอะไรที่แบบโปรเจกต์หนึ่งมันยาวนานมากแบบว่ากว่าจะเห็น Product ออกมามันแบบบางทีเป็นเป็นปีเลยแบบออกแบบบ้านออกแบบแบบโรงแรมหรืออะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าจริงๆเราอยากทำอะไรที่เกี่ยวกับดีไซน์แต่ว่าแบบอาจจะไม่ใช่ interior หรือเปล่าพอเรียนจบอะก็เลยรู้สึกว่าโอเคลองทำงานดูก่อนถ้าเกิดไม่ใช่ก็ค่อยคิดอีกทีก็เลยทำงาน interior แบบออกแบบโรงแรมอยู่ประมาณสี่เดือนแล้วก็รู้สึกว่าเออไม่ไม่ใช่จริงๆก็เลยบอกว่าเปลี่ยนไปทำกราฟิกเป็น graphic designer ตอนนั้นก็คือโชคดีด้วยแหละว่าแบบว่าเออเหมือนมีจับพลัดจับผลูมีคนให้ไปทำเป็น graphic designer ที่ Nylon Magazine ของไทยเออตอนนั้นก็คือเหมือนไนลอนเขาเพิ่งเอาไนลอนเข้ามาที่ไทยแล้วก็เหมือนกับเริ่มฟอร์มทีมอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็โชคดีได้ได้คุยกับพี่บอกเขาก็ให้โอกาสแบบไปทำก็ทำไนลอนอยู่ประมาณสองปีแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบเริ่มเริ่มอินเรื่อง
อืม
food food styling อะไรอย่างเงี้ยเหมือนช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่แบบ magazine Kinfolk เริ่มเข้ามาที่ไทยเราก็เริ่มแบบเออแบบว่าความ slow life <laughs> ความแบบว่าถ่ายรูปอาหารอะไรเงี้ยก็เริ่มมาเราก็รู้สึกแบบเอออินแบบว่าชอบความสวยงามแล้วก็เป็นคนชอบทำอาหารอยู่แล้วก็เลยแบบอาศัยช่วงที่อยู่ในร่อนอะพยายามแบบเออขอเขาไปถ่ายรูปอาหารคอลัมน์แบบรีวิวร้านอาหารหรือแบบว่าบางทีเราก็ทำ port ของตัวเองแบบว่าทำอาหารแล้วก็แบบถ่ายรูปจัด prop ถ่ายรูปสวยๆเองอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพ
อืม
food stylist เหมือน career change ครั้งแรกของเราก็คือจาก interior designer แล้วกราฟิกบวก food stylist แล้วก็ตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกว่าแบบเออเหมือนเราเก็บ port มาประมาณนึงแล้วแล้วก็แบบทำที่ไนลอนก็เริ่มอิ่มตัวก็เลยรู้สึกว่าเอออยากอยากลาออกมาทำอะไรที่เกี่ยวกับ food stylist ของตัวเองอะไรเงี้ย
เวลาที่บอกว่าเป็น food stylist อะมันคือมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง
Food stylist มันเหมือนกับว่า อย่างสมมติ fashion stylist เนี่ยก็จะเป็นคนเลือกเสื้อผ้าหรือแบบจัดแต่งองค์ประกอบเพื่อสำหรับถ่ายภาพแฟชั่นใช่ไหมแต่ว่า food เนี่ยเราก็คือทำสิ่งเดียวกันแต่ว่าทำกับอาหาร
ก็คือภาพภาพภาพอาหารสวยๆทั้งหลายมันต้องมีคนจัด
ใช่
เรา food stylist หน้าที่นั้นที่ทำให้แบบฉากอาหารอะอลังการน่ากิน
ใช่ต้อง ใช่ซึ่งอาจจะมี food stylist ที่แบบแค่จัดให้มันดูสวยหรือว่าบางทีก็ต้องแบบทำทำด้วยแบบทำให้มันกินได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ขายด้วย โอ้ I see ซึ่งซึ่งของพี่บัวคือทำหมด
ใช่ ทำหมดใช่
อ่าทำอาหารก็อร่อยนะคะลองไปชิมมาแล้ว <laughs> โอเคก็คืออ่ะก็คือตอนนั้นนะก็คืออยู่ในร่อนร้านแล้วก็เริ่มขอทำเป็นเกี่ยวกับ food stylist
ใช่แล้วก็แบบบังเอิญว่ามีรู้สึกว่าเอออยากแบบว่าขยับขยายไปทำแบบ food stylist ของตัวเองอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเออไปฝึกงานดีกว่าแล้วก็แล้วก็โชคดีว่าแบบเหมือนได้ไปฝึกงานที่นิวยอร์กที่เป็นแบบ food stylist studio โดยเฉพาะเลยก็เลยแบบ
คือแบบนั่งอยู่ที่ไทยแล้วก็สมัครงานไปที่นิวยอร์กแล้วก็ได้มา intern ที่นิวยอร์ก
ใช่ตอนนั้นก็เหมือนเรามี port ประมาณหนึ่งแล้วที่เราแบบว่าเก็บสะสมมาเองอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอเคส่ง port ไปแล้วก็เขาก็ติดเขาก็โทรมาคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ได้ไปเลยก็เลยก็เลยเออบินเป็นตอนนั้นเป็นการบินไปอเมริกาครั้งแรกแล้วก็ นั่นแหละก็เริ่มจากที่นิวยอร์ก
เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะก็คือชอบอะไรมากๆเนี่ยก็ทำ port ผลงานที่ดีแล้วก็ไม่ลองไม่รู้ใช่ไหมคือแบบ reach out ไปเลยแล้วคือแบบเขาก็ตอบตอบพี่บัวคือรู้จักเขามาก่อนไหมคะหรือว่าแบบ
ใช่
completely random ไม่รู้จักคนคนนี้เลยอะไรเงี้ย
คือเราติดตามผลงานเขาอยู่แล้วเพราะว่าเขาก็เป็นแบบ food stylist studio ที่แบบมีชื่อประมาณนึงอะไรอย่างเงี้ย
Food stylist คนนี้นี่ชื่ออะไรนะคะ
จริงๆเขาชื่อไดอาน่าเยนแต่ว่าสตูดิโอชื่อ Jewels of New York
อ่าก็คือไปฝึกงานที่นั่นไร
ใช่
ซึ่งตอนนั้นก็คือเป็นแบบ unpaid internship
ใช
คือ
่
เรียนจบมาแล้วทำงานแต่อยากศึกษาด้านนี้เพิ่มก็เลยยอม unpaid internship เพื่อมาทำงานกับเขาด้วย
ใช่ ใช่
แล้วตอนนั้นบรรยากาศการทำงานเป็นไงคือแบบบินมาแล้วทำคือมันยังไงบ้างอะ
ก็ งงมากเพราะว่าไปอเมริกาครั้งแรกแล้วไปโผล่หย่อนอยู่ที่นิวยอร์กเลยแล้ว <laughs> อย่างที่รู้ว่าแบบนิวยอร์กมันแบบ มันวุ่นวายมากแล้วก็แบบโชคดีที่แบบคือจริงๆสตูดิโอเขาก็คือมีแค่เขาแหละคนเดียวชื่อไดนาคนเนี้ยแหละแล้วเราก็ไปทำงานกับเขาแล้วก็เหมือนบางทีเขาก็ไป collab กับคนอื่นมีลูกค้าก็ไปแบบทำงานกับช่างภาพไปทำงานกับคนอื่นข้างนอกอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบช่วยเขาเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไป
แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาที่ไทยแล้วก็อ่ะมีประสบการณ์ food stylist เต็มเปี่ยมแถมมี portfolio จากนิวยอร์กด้วยแล้วมันก็ยังไม่เกี่ยวอะไรกับ ux design อ่ะเอาเป็นว่า
ก็อย่าง
<laughs> ยังอีกยาว
ตอนนั้นก็ อันนี้ว่าหนึ่งในสี่ของ story ทั้งหมด <laughs> ก็คือกลับมาไทยแล้วก็เลยโอเคชอบฉันชอบแบบ food styling มากแล้วก็แต่ก็ยังมีความแบบทำ graphic design อยู่ ก็เลยเหมือนทำเป็นฟรีแลนซ์ของตัวเองแนวว่าแบบเปิดสตูดิโอของตัวเองก็คือรับงานที่เป็น food styling ด้วย graphic design ด้วยสำหรับพวกร้านอาหารหรือแบบอะไรที่เกี่ยวข้องกับอาหารช่วงนั้นก็อินอาหารมากเปิดร้านอาหารด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเออเราอยากศึกษาอะไรเกี่ยวกับอาหารมากขึ้นกว่านี้ก็เลยดูว่าเอออยากมาเรียนต่อที่อเมริกาก็เลยดูคอร์สที่เกี่ยวกับแบบ food อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นแบบ food study อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ได้มาเรียนที่บอสตัน
โอ้อันนั้นโปรแกรมชื่ออะไรอะคะ
ชื่ออ่า Liberal Arts in Gastronomy ก็คือจริงๆมันเป็นแนวแบบ Liberal Arts ก็คือแบบว่าอักษรเลยคือแบบเหมือนเขียนเขียนอ่านอะไรแบบประวัติ history เกี่ยวกับอาหารหรือแบบว่าคอร์สจะมีพวกแบบ food history food anthropology แบบเขาเรียกว่ามันมนุษยวิทยาแบบอะไรประมาณนี้คือแบบ
ประวัติศาสตร์ของอาหารทั้งหลายอะไรอย่างนี้
ใช่ประมาณนั้น
ซึ่งเป็นโปรแกรมนานแค่ไหนคะ
เอ่อตอนนั้นเราเรียนปีครึ่งแล้วก็ในคอร์สจะมีแบบเหมือน elective ให้เลือกว่าแบบ เรียนทำอาหารเป็นคอร์สที่แบบเรียนทำอาหารจริงๆแบบลงมือไปทำเข้าครัวจริงๆด้วย ก็เลยเรียนทั้งปฏิบัติทั้งทฤษฎีตอนนั้นก็รวมทั้งหมดก็ประมาณปีครึ่ง
โอ้ก็คือเป็นแบบผู้ที่ลึกซึ้งและเข้าใจในอาหารอย่างถ่องแท้
ถูกต้อง
ว่า ingredient เป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งตอนตอนที่มาเรียนตรงนั้นคือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะถ่ายรูปยังไงให้สวยใช่ไหมแต่มันเป็นเป็นเรื่องของแบบทำอาหารยังไงให้อร่อยแล้วอาหารมีที่มาที่ไปยังไงจะ tell story
ไอ้ส่วนที่เป็น hands on แบบ cooking class ตอนนั้นคือแบบโอเคเราได้เรียนเรื่องการทำอาหารจริงๆคือแบบ
เทคนิค
รู้ว่าใช้ ingredient ยังไงอะแบบ basic การทำอาหารทั้งหมดแต่ว่าในส่วนที่เป็นแบบ theory มันก็เป็นแบบ เหมือนมันมันลึกไปอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนแบบได้เรียนรู้ได้รู้ลึกทั้งสองด้านเกี่ยวกับอาหาร
โอ้แล้วก็จบมาก็ยังเป็น food stylist ต่อ
ตอนจบมา ก็ไม่แล้ว <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่าเออเหมือนเหมือนพอพอเรียนจบที่ที่เนี่ยก็เลยพอดีได้งานที่เป็นแบบเป็น
ไม่แล้ว
graphic designer กลับมาเป็น graphic designer แต่ว่าออฟฟิศที่ทำอ่ะเป็นแบบว่าเป็น พี อาร์ Marketing Company ที่แบบว่าลูกค้าเป็นร้านอาหารหมดเลยก็คือแบบยังโฟกัสเกี่ยวกับแบบ food industry อะไรอย่างเงี้ย
อืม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 แล้วเมื่อไหร่หลังจากตรงนั้นที่แบบเฮ้ย Product Designer ux design เป็นทางที่อยากไปแบบความคิดนี้มันเริ่มมาตรงไหนเพราะเท่าที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยไม่มีเลย
เอาจริงๆเลยคือเพิ่งรู้จัก ux design ตอนที่ตอนที่มาอเมริกาเริ่มรู้เริ่มเริ่มมีเพื่อนที่เป็นสาขาอื่นมากขึ้นเช่นแบบ engineer หรือแบบพวกเด็ก เอ็ม บี เอ อะไรเงี้ย ก็เลยรู้รู้จักแบบ tech company มากขึ้นแล้วก็รู้ว่าแบบโอเคถ้าเราเป็นดีไซเนอร์แต่เราอยากทำงาน tech company เราต้องเป็น ux เพิ่งมันเหมือนแบบก็เลยเพิ่งเพิ่งเรียนรู้ว่ามีเอ้ยมีสิ่งนี้ด้วยว่ะเพราะว่าตอนนั้นที่ไทยคือแบบไม่เคยได้ยินมาก่อนคือ
อืม ใหม่อยู่อืม
เออใหม่มากคือไม่ไม่เคยรู้จักมาก่อนก็เลยหาข้อมูลมันคืออะไรแล้วก็แบบว่าไปไป take course แบบ short course ของ General Assembly ซึ่งเป็นเหมือนแบบ
เหมือนเป็นพวกบูตแคมป์ทั้งหลายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เออเป็น bootcamp เป็น bootcamp เกี่ยวกับ ux ก็ก็คือไปลองเรียนดูแบบ short course ว่าแบบเออมันใช่หรือเปล่ามันใช่สิ่งที่เราอยากทำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่าชอบมากเพราะว่ามันแบบคือเหมือน
อืม
fundamental ของความคิดอะคือเหมือนตอนเราเรียนสถาปัตย์เลยเว้ยคือแบบว่าดีไซน์เพื่อแก้ปัญหาอะไรสักอย่าง แล้วก็ดีไซน์เพื่อ
อืม
user คืออย่างสถาปัตย์อะมันมันจะมี user คือคนอยู่อาศัยในบ้านถูกไหมเราก็เวลาเวลาเราเรียนตอนเราเรียนออกแบบที่สถาปัตย์ก็คือโอเคต้องมี user requirement มีอะไรบ้าง วิธีคิดต่างๆ คือแบบเหมือน ux เลยเว้ยแต่ว่า product ที่ออกมา
อืมที่มันออกมาเป็นตึกอ่า
ใช่ product ที่ออกมาต่างกันก็คือสถาปัตย์โอเค เป็นบ้านอะไรเงี้ยแต่ว่าในขณะที่ ux ก็อาจจะเป็นแบบแอปพลิเคชันเป็น feature เป็น
อันนั้น short course อันนั้นนี่นานแค่ไหนคะ
เออจำไม่ได้ว่าน่าจะแบบสามสี่เดือนแต่ว่าไปเรียนแค่แบบอาทิตย์ละสองวัน
อ๋อก็ยังทำอ่าทำบริษัท พี อาร์ นี้อยู่ยังเป็น
ใช่ตอนนั้นคือตอนนั้นคือทำงานประจำอยู่แล้วก็แบบไปเรียนหลังเลิกหลังเลิกงานอะไรเงี้ย
แล้วหลังจากนั้นก็เลยเริ่มคิดว่าเฮ้ยตรงตรงแล้วก็อยากหางานในสายงานนี้
ใช่
อ๋อแล้วยังไงต่อแล้วแบบสุดท้ายได้งานได้ยังไงเออ
ก็ คืออย่างคอร์สนี้ที่ไปเรียนอ่ะมันทำให้เรารู้ว่าเราเอออันนี้คือสิ่งที่เราอยากทำแหละแต่ว่าเหมือนโปรเจกต์ที่ได้ทำอ่ะมันแค่โปรเจกต์เดียวแล้วรู้สึกว่าการจะหางานโดยเฉพาะในสายดีไซน์มันต้องมี portfolio ใช่ปะ ซึ่งโปรเจกต์เดียวมันไม่พอแน่ๆสำหรับแบบทำ port สำหรับ ux อะไรอย่างเงี้ยก็เลยก็เลยตั้งเป้าว่าโอเคเราอยาก goal ของเราคือเราอยากทำโปรเจกต์เพิ่มขึ้นเพื่อจะมีผลงานใน portfolio เพื่อที่เราจะได้ไปสมัครงานถูกไหมแต่ว่า ช่วงระหว่างนั้นนะก็มีอะไรหลายอย่างเข้ามาขัดเช่นการต้องทำวีซ่าเตรียมเอกสารก็คือแบบกว่าจะได้วีซ่าทำวีซ่าอะไรเสร็จก็ผ่านไปน่าจะหลายเดือนอยู่อะก็เลยโอเคฮึบฮึบอีกทีว่าโอเคเราอยากเราอยากเรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนสายจริงๆก็เลยหาคอร์สที่จะที่จะเรียนหลังเลิกงานเป็นคอร์สออนไลน์อะไรเงี้ยก็เลยไปเจออีกที่หนึ่งชื่อ Springboard ซึ่งนั่นก็คือโอเคเราดูคอร์สเราก็รู้สึกว่าโอเคมันตรงกับโจทย์ที่เราอยากทำก็คือมีโปรเจกต์ให้ทำสามโปรเจกต์ซึ่งก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วก็บอกว่าเขาก็มีแบบโปรแกรมแบบช่วยหางานหลังจบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเออตอบโจทย์ก็เลยก็เลยสมัคร
อืม
Springboard แล้วก็เรียนอีกคอร์สหนึ่งเพื่อที่จะแบบเออเพิ่มเพิ่ม port อะไรเงี้ย
อืมซึ่งตอนนั้นก็คือทำงานประจำไปด้วยเรียนไปด้วยทำ port ไปด้วยแล้วก็หางานไปด้วย
ใช่
ซึ่งเป็นอะไรที่เยอะมากค่ะนี่จำได้อันนั้นคือช่วงที่หนีบินไปหาปะแล้วก็ไปเล่นสกีด้วยอันนั้นคือแบบ
ใช่ เป็นไปใช่เป็นไปได้อันนั้นน่าจะช่วงเรียนจบแล้วมั้งน่าจะแบบกำลังหางานอยู่
อ่าโอเคเพราะจำได้แบบมีช่วงหนึ่งแบบพี่บัวคือยุ่งมากเพราะว่าแบบ
เออ ใช่
ทำหลายอย่างมากแล้วก็สู้ชีวิต
สู้ชีวิตมาก <laughs> คือ คือเพราะว่าช่วงที่กำลังเรียนเรียนอยู่ก็เป็นแบบโควิดพอดีเว้ยแล้วก็แบบอย่างที่รู้ว่าโควิดคือแบบคนโดน lay off รัวๆแล้วก็บอกว่าหางานยากมากเราก็เราก็ดันเรียนจบตอนที่เป็นโควิดพอดีไม่ได้เป็นโควิดหมายถึงว่าเรียนเรียนจบช่วงโควิดพอดี
อ่าใช่ใช่
แล้ว ก็หางานแบบตอนนั้นน่าจะแบบเก้าเดือนอ่ะก็จะได้กว่าจะได้งาน
อื
ประจำที่เป็น
ม
ux เออ
แต่สุดท้ายก็ได้มานะคะ
สุดท้ายก็ได้มา
ซึ่งแบบปกติการหางานของ ux อะคือ อ่างานสมมติอย่าง อ่ะ พี เอ็ม Consult ยื่นเรซูเม่ใช่ไหมแต่ว่าสายดีไซน์อะก็คือเรซูเม่และ
อืม
port เสมอ
ใช่ใช่
อืมซึ่งซึ่ง port อันเนี้ยแบบถ้าเป็น port ที่แบบจากไปเรียน short course อย่างเงี้ยก็ได้เช่นกันถือว่า หรือ
คือเราว่ามันควรจะมีโปรเจกต์สักแบบสามถึงสี่อะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างตอน short course ก็มีโปรเจกต์เดียวแล้วเราก็ไม่ได้แบบมีเวลาหรือความตั้งใจหรือความรู้มากพอที่จะแบบโอเคฉันจะ initiate แบบเริ่มทำโปรเจกต์อะไรของตัวเองแล้วก็แบบทำขึ้นมาเองทั้งหมดอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคอย่างเราไปเรียนเพิ่มอีกคอร์สคือเขามี mentor ใช่ไหมแบบช่วยแนะนำอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
หนึ่งในสามโปรเจกต์ก็คือเป็นโปรเจกต์ที่เขา match กับบริษัทจริงๆก็คือเราได้ทำกับบริษัทจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันดูมีอะไรว่ะแบบว่าเราสามารถไปคุย
อ่าก็เขาวาดไว้
ใช่เราสามารถไปคุยเกี่ยวกับงานของเราแบบช่วงเวลา
อ่า
interview อะไรอย่างงี้ได้
อ่าก็คือแนะนำให้หาแบบ
เออ
short course ที่แบบเอาเราไป match กับบริษัทจริงๆที่เขาตามหาแบบ ux designer
ใช่
อย่างเงี้ยเราก็จะได้มีผลงานออกมาจริง
เออเราว่าของเรามันมันช่วยแต่ว่าสมมติว่าเรามีเพื่อนเป็น engineer เราแบบอ่ะเรามาทำ
ๆอืม
port กันมาอันนั้นก็อาจจะเป็นไอเดียที่ดีเพราะว่าเราหนึ่งคือเราได้
อืม
collaborate กับ engineer จริงๆสองคือโอเคมันออกมาเป็นชิ้นงานจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออเราว่าเป็นไอเดียที่น่าสนใจ
โอเคได้ก็สำหรับคนที่สนใจก็คือไปลองสร้าง port ไปหาเพื่อนเป็น engineer หรือว่าไปลง short course แล้วก็ทำโปรแกรมกันได้นะคะอ่ะอันที่มี mentor น่าจะช่วยเพราะว่าแบบ อันที่เขามีประสบการณ์มาก่อนเขาก็จะช่วยไกด์เราได้ดีใช่ไหม
ใช่ใช่
อืมโอเคแล้วอย่างตอนเนี้ยก็คือได้มาเป็น product designer ละอ่ะซึ่งก่อนหน้านี้ก็คือเป็นแนวแบบ graphic designer food stylist มาโดยตลอดเลยอยากรู้ว่าแบบ คิดว่าหลายๆคนที่ดูคลิปเนี้ยน่าจะแบบเหมือนเป็น graphic designer อะเออแล้วก็อยากมาเป็น product designer คือมันมีความเหมือนและความต่างกันยังไงบ้างคะ
โอเคมันเป็นดีไซน์เหมือนกันจะอาจจะดูคล้ายกันแต่ว่าเหมือนตอนเราทำ graphic designer ให้กับบริษัท marketing อ่ะมันบ่อยครั้งเราก็รู้สึกว่าเราแบบ เรา ใช้ sense เยอะมากเลยวะแบบในการดีไซน์เช่นแบบอันนี้สวยอันนี้ไม่สวยมันเป็นอะไรที่แบบ ปัจเจกมากในการที่จะตัดสินว่าอันนี้สวยอันนี้ไม่สวยอะไรเงี้ยแต่ว่าโอเคมันอาจจะต้องมี design fundamental เช่นแบบว่าหลักการดีไซน์โดยพื้นฐาน แต่ว่าเรารู้สึกว่าสำหรับ product designer อ่ะมันต้องคิดแบบเยอะมากเลยคือมันต้องแบบ functional มากๆคือเราว่าหลักๆเลยคือต้อง user experience ตามชื่อเลยคือ user experience ต้องดี ต้องบอกว่าเราต้องรู้แบบ psychology ของ ของผู้ใช้ด้วยเราต้องรู้ว่าเขาต้องการอะไรเราต้องรู้ว่าสิ่งที่เราดีไซน์มันแบบใช้งานได้ดีไหม เอ่อ ผู้ใช้เนี่ยสามารถแก้ปัญหาได้จริงๆหรือเปล่าโดยใช้ product เราอะไรเงี้ย รวมถึง เรื่องการ collaborate กับ engineer เราจะคุยกับ engineer ยังไงหรือเราจะ collaborate กับ พี เอ็ม ยังไงอะไรเงี้ยมัน การทำงานกับหลายๆกลุ่มมันเรารู้สึกว่า collaboration มันเยอะกว่าด้วยอะไรเงี้ย
อ่าคือเหมือนถ้าเป็น graphic designer เนี่ยคือเหมือนส่วนมากก็ทำงานคนเดียวแล้วก็เน้น สิ่งสำคัญคือมันต้องออกมาสวยและดูดีเข้าใจง่าย แต่ว่าถ้าเป็น ux หรือ Product Designer เนี่ยคือมันคือแก้ปัญหาแล้วผลงานที่ออกมามันไม่ได้เน้นว่าแบบเป็นภาพที่สวยหรืออะไรใช่ไหมแต่มันต้องแก้ปัญหาได้อันนี้คือแบบ
ใช่คือเออมันเหมือนก็ต้องสวยแหละแต่ว่ามันต้องฟังก์ชันด้วยอะไรเงี้ย
อ่าสิก็คือโซแล้วตอนนี้ก็คือแบบสมมติว่าให้เปรียบเทียบก็คือชอบชอบยังชอบ ux มากกว่าที่ได้ลองมา
เออรู้สึกว่าชอบคือเราว่าสิ่งที่เราชอบคือการได้แบบ มันรู้สึก fulfill มากกว่าในการที่แบบเออสิ่งที่เราคิดหรือสิ่งที่เราดีไซน์มันได้ช่วยคนนะมันได้แก้ปัญหาอะไรสักอย่างหรือแบบช่วยชีวิตเขาง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออก็เลยรู้สึกว่าเออตรงนี้มันแบบตอบโจทย์
แล้วแบบ daily life เป็นยังไงบ้างเมื่อเทียบกันกับสองอาชีพนี้
คืออย่างตอนกราฟิกก็คือเราเป็นมดงานแล้วเราก็รับงานมาแล้วก็ทำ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 ใช่ป่ะแต่ว่าอย่างอย่าง UX อะเราต้องแบบคุยกับคนเยอะมากหนึ่งคือ พี เอ็ม ต้องแบบทำงานแบบใกล้ชิดกันมากเพราะ พี เอ็ม จะเป็นคนแบบเหมือนคอย project ว่าโอเคมี project อะไรต้องทำบ้างมี feature อะไรที่ควรจะต้องทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ engineer ที่ต้องแบบทำงานกันแบบใกล้ชิดมากแล้วก็เอาเป็นแบบแต่ละ week ด้วยอะเพราะมันคือ week หนึ่งอะมันจะมีประชุมที่เป็นแบบว่า เรา ออกแบบอะไรมาแล้วเราก็แชร์กับ design team design team ก็คือมีดีไซเนอร์คนอื่นในทีมใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบ review session กับ engineer ก็คือแบบว่าเอาดีไซน์ที่เราทำอะมารีวิว engineer โอเคตรงนี้ทำได้ไม่ได้ต้องทำยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมี session ที่แบบว่า planning ว่าโอเคสำหรับ feature นี้เราจะแบบทำอะไรก่อนหลังแล้วก็บางทีก็มีแบบ collaborate กับ marketing บ้างแบบเอ่อ copywriter อะไรเงี้ย
อ่า I see โอเคแล้วหลังจากที่ได้ทำมาขอแบบรีวิวข้อดีข้อเสียจริงๆเมื่อกี้เหมือนข้อแตะข้อดีไปเยอะแล้วเราเอาเอาข้อเสียของอาชีพนี้บ้างดีกว่า product designer
โหข้อเสียเหรอเอาจริงๆก็เพราะว่าเพิ่งย้ายสายมาก็เลยแบบยังรู้สึกแบบ happy กันดีก็ได้ <laughs> ยังยังไม่ได้
โอเค
ยังไม่รู้สึกถึงข้อเสียค่ะแต่ เอาเป็นว่าเรียกว่าเป็นข้อยากดีกว่าข้อข้อยากในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า ยากอย่างแรกคือช่วงประมาณแบบช่วงประมาณที่แบบหกเดือนแรกที่เริ่มย้ายสายมาทำ UX อะรู้สึกว่าแบบ รู้สึกเราแบบไม่เก่งเลยเราแบบไม่ได้เรื่องเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนเราไม่เคยทำงาน engineer มาก่อน
อืม
เราไม่รู้ว่าแบบต้องคุยกับเขายังไง ไม่รู้อะไรเลยดีกว่าเออคือไม่รู้เลยแล้วแบบเหมือน product ของเรามันเป็นแบบ มันเป็น mobile app อะไรเงี้ยเราต้องรู้ว่าแบบ iOS มันเป็นยังไง Android เป็นยังไงซึ่งเราแบบ
ทำไม่
ไม่เคยมีความรู้แบบแบบเรื่องนั้นมาก่อนเลย ก็เลยรู้สึกว่าแบบ
เออ
เออแบบท้อแท้นิดหน่อย <laughs> รู้สึกว่าเฮ้ยแบบไหวไหมวะอะไรเงี้ยเออแต่รู้สึกว่า
ว่าอืม
ใช่รู้สึกว่าแบบเออแต่เพื่อนในทีมก็ดีเขาก็คอยแบบคอยสอนคอยให้ความรู้คอยแบบตอบคำถามอะไรเงี้ย
แล้วตอนเนี้ยที่ที่รู้แล้วว่าโอเคตรงเนี้ยที่เป็น struggle ถ้าสมมติว่าย้อนเวลากลับไปได้จะทำยังไงให้ชีวิตเราดีขึ้นในช่วงหกเดือนแรก
เราว่า จริงๆเราก็พยายามแหละนะแต่ว่า เราก็พยายามจะแบบอ่านเรื่องแบบโอเค
<laughs>
iOS guideline มันมีอะไรบ้างแบบ Android guideline อะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาข้อมูลเพิ่มแบบ ในในสิ่งที่ตัวเองออกแบบว่าแบบโอเคถ้าเราถ้าเราออกแบบให้มันตาม guideline อ่ะมันจะทำให้แบบ engineer ทำงานง่ายขึ้นเยอะมาก
อืม
เออ
ก็คือหาข้อมูลเพิ่มแหละแล้วก็สุดท้ายก็คือคุยกับ engineer แล้วก็ค่อยๆสอนคือ ย้ายสายแล้ว struggle ตอนแรกก็เป็นเรื่องปกติเป็นธรรมดา แบบตอนที่นี้เป็น พี เอ็ม แรกๆก็งงเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นเรื่องปกติ โอเควันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บัวมากคือแบบยาวนานมากตั้งแต่แบบเป็นสถาปัตย์ออกแบบภายในเป็น food stylist graphic designer แล้วก็ไปมาเป็นเอ่อ product designer นะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บัวมากๆสุดท้ายเดี๋ยวให้แบบฝากถึงน้องๆที่สนใจอยากย้ายสายแบบพี่บัวบ้าง
ก็ เรารู้สึกว่าแบบ อย่างช่วงหางานอะเรารู้สึกว่า ถ้ามีอะไรเข้ามาให้รับคือถ้าทำไหวก็คือรับรับมาให้หมดเพราะว่า มันช่วยเยอะมากเวลาที่แบบไป interview เพราะว่าเราจะเจอคำถามที่แบบ คุณเคยคุณ collaborate กับคนอื่นยังไง คุณทำงานเป็นทีมยังไง หรือแบบถ้าทำงานเป็นทีมแล้วมีปัญหาจะแก้ปัญหายังไง ซึ่งตรงเนี้ยตอนนั้นตอนที่เราหางานอะเราไม่ได้แบบเราไม่เคยทำงานมาก่อน เพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องตอบยังไงถูกไหมมันก็เหมือนแบบเป็นวงกลมอะว่าแบบอ้าวก็เราไม่รู้เราจะตอบยังไง
อืม
แต่พอเราตอบไม่ได้เราก็จะไม่ได้งานแรกสักทีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่า เออพยายามหาประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นแบบฟรีแลนซ์เป็น hackathon เป็นแบบ งานฟรีงานราษฎร์งานหลวงอะไรก็คือรับรับมาเหอะเพื่อให้ตัวเองมีประสบการณ์
คือ น้องเกียรติเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังหางานหรือว่าย้ายสายเนาะแล้วก็ฟังคำพี่บัวไว้สู้ชีวิตแล้วก็อย่าเลือกมากนะคะแล้วก็เราจะได้งานของเรามา
ถูกต้อง
โอเคได้ค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่บัวมากค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย